ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะเล่าเรื่อง พระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ พิมพ์กลางหลังแบบ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ จัดเป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นพระปิดตาที่หายากที่สุด ราคาแพงที่สุด ผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องโดยเฉพาะรูปแบบพระปิดตาอยากได้มาครอบครองเป็นเจ้าของมากที่สุด เนื่องจากเป็นพระที่หายาก จึงต้องมีการศึกษาทั้งรูปทรงองค์พิมพ์ในวันนี้ Tee Review จึงลงมาให้ชมกันเป็นแบบพิมพ์กลางหลังแบบพร้อมคำอธิบายวิธีการศึกษาว่าลักษณะขององค์พระเป็นอย่างไร 1. เป็นพระที่สร้างจากมวลสารหลักๆ คือผงกะลาร่อนละเอียด ผงพุทธคุณ ผงครูที่หลวงพ่อที่สร้าง มีเกล็ดรักแบบรักน้ำเกลี้ยง เป็นตัวประสานอย่างดี บดรวมกันแล้วกดลงบนแม่พิมพ์ ถ้าดูโดยรวมจะเห็นบางองค์ผิวออกแดงๆใสๆ ตรงผิวนอกส่วนผิวในจะออกสีน้ำตาล ตรงที่เนื้อรักหลุดออก จะเป็นผิวพระเป็นสีน้ำตาลคล้ายกะลาปอกผิว 2. พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว ขอบขององค์พระจะถูกบังคับโดยแม่พิมพ์ จะไม่มีการตัดแต่งขอบ ดังนั้นขอบจะดูมนๆเป็นธรรมชาติ 3. มือที่ปิดใบหน้าซีกขวามือของพระจะเล็กกว่าทางด้านซ้ายมือของพระ 4. ข้อมือขวาพระจะมีรูปทรงคดเข้าเมื่อเทียบกับแนวท้องแขนและดันขึ้นสูงกว่าข้อมือซ้าย 5. ช่วงท้องแน่บนของพระด้านขวาจะโค้งยาวกว่าข้างซ้าย 6. บริเวณท้องและสะดือจะแกะพิมพ์เป็นเนินเตี้ยและทรงออกสะดือจุน 7 ขาขวาของพระจะโค้งขึ้นตรงกลาง คล้ายคันธนู จะค่อยๆเรียวบางไปจนจรดปลาย ก่อนถึงบริเวณที่ดุเป็นฝ่าเท้า จะเห็นข้อที่เหมือนกำไลข้อเท้า ครับ และนี่คือ ลักษณะรายละเอียดของพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก พิมพ์กลางหลังแบบ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ที่ Tee Review ได้นำมา อธิบายให้เพื่อนๆได้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง แล้วไว้พบกันกับคลิปใหม่กับคลิปต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ